โอ้
ซ้ายกลางไม่ได้หรอก
ปล่อยลูกน้องแถวนั้น
อยู่บ้านเล็ก บ้านเล็กปะวะตรงนั้น เห็นแวบๆน่าจะบ้านเล็ก มันอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยใครวะ
บ้านใหญ่ปั่นได้ป่ะนะ
ปล่อยลูกน้องทำอะไรวะนั่นปล่อยลูกน้องทำไมตรงนั้น
บ้านใหญ่ปั่นได้
วงลูกน้องกว้างปะวะ
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
เข้าบ้านใหญ่
โอโอ พินาศนะ
รูน
มีมี โอ้ยเอา
วงลูกน้องมันกว้างเปล่าวะ
เอาแล้วเอาแล้วกว้างมากลูกน้องกว้างมาก
กว้างเปล่าวะ
โอโอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไล่กันบ้านเล็กอ่ะ
พับแล้วนะ
ทำเลย
ลากเข้าบ้านใหญ่นะ
มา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 มันหันมันเลี้ยว
เอาไม่เอาแล้ว
เจอกูเลย ฟาดไปก่อน หนึ่งที อืม กระตุกโอ้ยเชี่ย เสียหมายบ้านเล็กเลยกู
ยันมาบ้านใหญ่ครับ
ไปเดไปเด
แลกกันบ้านเล็ก ไอ้เหี้ยโดนลูกน้องยางก่อน
เราปั่นชิว
รูนเกิดไหน
<laughs>
ทิ้งบัว ทิ้ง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  เอ๊ะมันทิ้งหรือมันไม่ทิ้งวะไอ้เหี้ยข้าวโพดสูงใช่ไหม หา น่าจะเข้าบ้านใหญ่นะ
จะอยู่ไหนเอ่ย
อยู่บ้านเล็กกำลังฮิวตัวเองอยู่
เจอ ตัวไล่
บ้านฟ้ายังมีไม้อยู่
มีรูนนะ
โทเทมอยู่ไหนนะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ยังมีอยู่ยังไม่ได้แกะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้อะเดินหา
ไม่รู้
อ๋ออยู่บนรถไถนี่เองไง
ตัวไปก่อนหนึ่งที เจะบ้านเล็กนะ
เอาเลยเอาเลยเล่นได้ ชิว อ้าวเฮีย
เอ้าทำไมกูอ่ะ
อุ้ยแรก
<laughs> อ้าวเฮีย
เลือกคนที่ถูกใจ
สวยเฉยดีแล้ว ลายเพื่อนเงี้ย
ไม่โดนนะเนี่ย
โดนแล้วกู
ยกเลยอุ้มเลยเอ้ย
ไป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 ตี
หนึ่งที่ โอ้ข้างนั้นใกล้เสร็จจัด
ไล่ไล่ต่อครับ
ปล่อยลูกน้องโอเค ไม่โดนหู
เริ่มเครื่องก่อนอยู่แล้ว
มามามา
อุ้มมาแล้ว
วงลูกน้องตัวนี้ใหญ่จังวะ
สวย
โอ้โหที่โดนอีก
จะไปช่วยถึงไปช่วย
ลากขึ้นบน
มีสวิตช์คนกลางปล่อยปล่อยเครื่องแล้วก็ล็อก
ไอ้เหี้ย ฮิวไม่เสร็จไอ้ซ่า ไล่ใครไล่ไหนบ้านใหญ่เหรอ
อยู่บนละ
โอเค
บนสุด
ชิวชิว เครื่องอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อฝั่งนู้น
ชิวจับอยู่ซ้ายบน
ไปอยู่ไหนกันวะนะ
ลมละ
เขาไปฮิวกันไหนวะ
คิวอยู่ที่เดิมอ่ะ
เครื่องเสร็จอะครับเมื่อกี้
อ๋อ
อืม
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
อยู่ตรงรถเหลืองละ
ใครก็ได้ เอาวะเดี๋ยวไปรถเรียงเดี๋ยวไปรถเรียง
ขวาล่างขวาล่าง
โอ้ล่วงโอ้หมดสุดเลย
ยังยัง มองไม่เป็นเลยนะว่าเป็นขวาล่างตรงไหน
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
สาวขาว
ขาวขาว
วิ่งลงไปล่างอ่ะ
ล็อกเครื่อง
ทะลุโอ้โหบันหน้าบันใหญ่
เจอกู
ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปช่วย
เทนไปช่วยใช่ไหม
ไปช่วยไปช่วย
เขาจะได้ซ้ำเครื่องนี้
ตัวไปก่อนหนึ่งที ลากไปเล่นบ้านเล็กให้
ชิล โอ้ฝั่งนี้ไม่มีเครื่องเลยเหรออ๋อมีอยู่เครื่องหนึ่ง
มีใช่
โอ้ชิบหายแล้ว ผมล้มนะ
โอเคโอเค เครื่องนั้นน่าจะโอ้ไม่เสร็จ
ไปตรงปั้นไปตรงปั้นระวัง
ปั่นซ้ายบน
จะเสร็จไหมนะ
ทันนะ
แขวน
ทัน
เอาขาวขาว
เชี่ยเสาขาวไอ้สัตว์เอ้ย
เวรกรรม ส่งลูกน้องมาถูกเครื่อง โอ้โอ
ไล่ไหนวะหลังบ้านใหญ่เหรออ๋อรถขึ้นรถ
อยู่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 แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ คิดเองเลย
ไปเครื่องฝั่งบนเลยก็ได้เพื่อนปั่นอยู่อ่ะ
กลับนะ
เดี๋ยวจะไปรอ
ไม่นะ
ซ้ายบน
ซ้ายบนเดี๋ยวไปรอสามเครื่องอีกฝั่ง
อ้าวไม่สนใจเราเฉย
เอามันเห็นคนที่ใช่ มันเจอคู่อริ ว่าไงน้อง
ไม่สนใจแล้วอะ ไม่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 นะ
ไอเนวไม่ต้องเอาเสร็จนะเดี๋ยว โอเค
เนี่ย skill check มันเด้งนะดิ
<laughs>
เล่นข้ามวันเลย พับเลย มาหลอกไฟอะไรไปเล่นมันเล็กนะ
โอเค
มึงปล่อยกูก็ฉี่แค่นั้นแหละ
เครื่องเสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้ว
ว่าไงน้อง
เราเปิดประตูตรงที่โดนแขวนนะ
เปิดสายกลาง
อุ้ยตีไม้ไปหนึ่งที
เห็นประตูนี้กำลังเปิดอะประตูที่ เหลือง
ไปไหนแล้ววะ ไล่บ้านใหญ่ เฮ้ย อืม โอเค
เก้าเก้าแล้วครับ
โอเคนี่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  เปิดประตูได้นะ
โอเคเปิดเลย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 
ออก
สายบน
พระเจ้า
เปิด
อ้าว
อ้าวเปิด
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไอ้แค่มีพวกคุมโลหิตเปล่าวะ ไม่รู้ perk เลยนอกจากอันนั้นสองเครื่อง บีบอ๋อ
มีสาม perk
โดนบีบ
โดนบีบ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 
แล้วอ่ะ
โดนบีบ ออกไป
แขวนเลย
หลุดไปไหน
ไม่ไม่ไม่หลุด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 
อ้าวเชี่ยนะว่าเจอกู
เจอกูเพื่อน
โอเคกูดึงกูดึง
โอเค ยังไม่เจ็บ มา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  ดักหน้าดักหน้า
เก็ตมาเก็ต
เชี่ยมึงตามไม่ทัน
เก็ตวนมาเราแทงอยู่
ไปประตูละ
ทันหรอไม่ทัน
ไปประตูไปประตู
ไปโอ้
ติดอีก
เพื่อนเพื่อนวิ่งติดเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
โอ้ออกเลยออกเลยออกเลย
โอเชี่ยตายเลยนะ เฟสสอง
โดนบีบ
รอโมลิอ๋อไม่ต้อง
โอลีละ
โอเค